นี่
ดูเขา
นี่กระจอกนี่นะ
นี่
เละนิดเดียวนี่ไม่นี่ไม่มันนี่หรอกคนเต็มนู่น
พ่อพ่อ เอาข้าวมาลงบ้านตาอ้าย
ปั๊บเอาทีละสองลูกเลยแบกทีละสองลูกสองไหลเลยสอง
เอ้ย ป๊อกบอกแบกทีละสองลูก
ได้ครึ่งโลก็เก่งแล้ว
อยู่บนอย่างเดียว
อยู่บนเหรอ
เอออยู่บนอย่างเดียว
โอ้ ไอ้ป๊อกบอกว่าอยู่บนอย่างเดียวพ่อลุยเองโหพ่อเก่งมากเลยอ่ะ
อ๋อ ฮะ
เออ
อ๋อ
ไม่เอา หลังโอ้พอแล้ว
บอกหลัง
พอแล้ว
แล้วไม่เอาไม่เอาแก่แล้ว
เสีย
พอแล้ว เดี๋ยวหลัง
โอ้ย
ไม่ไหวนะ
มันก็ก็ก็นุชนั่นแหละบอก
อืม
บอกว่าเก่งเก่งเดี๋ยวก็เอาสามนะไม่ต้องชมนะชมเดี๋ยวเอาสามนั่นน่ะถึงว่าเหี่ยวนี่อยู่
โอ้
อ๋ออันเดียวไปเอาหลายอัน
อืมอันเดียวพอแล้วหลังเสีย
เจ็ดสิบ
พอแล้วอันเดียว
ห้าสิบห้า
หลังเสียหลังเสีย
ห้าแล้วไม่ใช่ห้าสิบเจ็ดแล้ว
ไป
ก่อบ้าหยอก
เออ
เดี๋ยวเอวหักเลย
เอ้ย
ไอ้หยังน่ะ
นะ
ที่เก็บข้าวที่เก็บข้าว
ไทย เออข้าวเปียก
โอ้พ่อหกนะ
เข้าอย่างอ่ะ
ข้าวเจ้าค่ะ
ข้าวเจ้าข้าวเจ้าที่ไม่น่องนะกะเจ็ดกิโลอ่ะ
อืม จ้ะ
เออเหลียเบอร์เหลียเบอร์
นี่นะ
เออ
ไอ้ลายจ้ะ
นะครับเอาเฮ้ยเอากามันเหลีย
โอ้
โอ้เหลียนักขนาด
พ่อยังเอาสองอยู่พ่อเอากระสอบเดียว
โอ้ เอออืมได้กะโอ้เป็นยังไงตัวหันตัวอยู่เหมือนน่ะ
นึกว่าอายุลืมอายุ
พ่อเราคิดว่าเต็งอายุสิบหกแน่
ห้าสิบเจ็ดนะหรือห้าเจ็ดห้านะไม่ใช่ห้าเจ็ดนะ
ๆเลย อืม
เจ็ดห้านะไม่ใช่ห้าเจ็ดนะ
โอ้โหสุดยอดเลย
โอ้ยสุดยอดเลยพ่อเอ้ยแข็งแรงจริง
สู้ไม่ได้ ยอมแพ้
ๆ
นุชลืมอายุตัวเองนึกว่าห้าเจ็ดนะเจ็ดห้านะเนี่ยไม่ใช่ห้าเจ็ดนะ
อะยอมแพ้ ไม่ไหวนะ